กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุขุสุคนเนาะ เอามาในมื้อนี้พ่อกะดูกสิพาทุกคนไปเที่ยวส้มเบิงตลาดนัด เพราะว่ามื้อนี้แม่นวันอันวันที่สิบแปดเนาะวันที่สิบแปดของเดือนสองเนาะสิบแปดกุมภาเนาะเขาสิมาตั้งตลาดนัดอยู่ที่บ้าน สามสร้างเนาะมาตั้งอันตลาดนัดอยู่ที่จุดซุ่มเนาะ เอาแล้วพ่อไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยทุกคนไปกันเลย อ่าแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้พ่อกะดูกก็มาฮอดที่ตลาดนัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาแล้วพ่อไปรับชมเบิ่งพร้อมๆกันเลยทุกคนไปกันเลย นี่ คนโคตรหลายเลยทุกคน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดูดูดู โคตรกว้างเนาะ นี่ไปทางนี้ก็แม่น พูน ไปทางนี้ก็แม่นพูน โอ้ที่มีแต่รถโอ้ อืม อืมไปทางนี้ก็แม่น โคตรกว้างเนาะทุกคน เอาแล้วเราไปอ่าไป ไปเที่ยวทางนี้ก่อนไปเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะทุกคน ไปกันเลย อืมอืมอืม นี่การเข้าไป จักแม่น หม้อบ่แม่นถ้วยบ่แม่นคู่แม่นอะไรทำไมโอ้เยอะแยะ ก็นำมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราเองเนี่ย จากประเทศไทยว่าซั่น นี่ เบื้องนี้เขาขายประเภทอ่าเครื่องสำอางเนาะ อ่าแล้วเนาะทุกคนจุดต่อไปพ่อกะดูกสิพาทุกคนไปอ่าเที่ยวชมจุดอันเขาขาย แนวกินเนาะบ่ว่าสิแม่นอ่า น้ำหวานบ่หรือขนมจีนบ่อะไรทำไมเนาะ เอาแล้วพ่อไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยทุกคน นี่แหละเนาะทุกคนร้านมันเขาขายอ่าของกินเนาะขายแนวกินบ่ว่าสิแม่นน้ำหวานขนมจีนหรือโอ้ยมีครัวมีอะไรทำไมมีครบเนาะ อืม นี่โอ้ย อ่าบ่ว่าอืม มากอะไรทำไมเขาขายหมดทุกคน เบิ่งนี่เอออันนี้ น่าอร่อยมากเลยอ่ะ เบิ่งเบิ่งทุกคน อือหือโคตรหลาย ອ່າ ຄົນໂຄດຫຼາຍເນາະ <coughs> ມາທ່ຽວຕະຫຼາດນັດມື້ນີ້ ດູດູດູ ໂອ້ໂຫ ອ່າ ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ຈຸດຕໍ່ໄປທີ່ພໍ່ກະດູກຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງກໍແມ່ນຈຸດທີ່ເຂົາຂາຍອ່າອາຫານພື້ນເມືອງເຮົາເນາະ ບໍ່ວ່າຊິແມ່ນໜໍ່ຂົມ ແມ່ນໝາກປີ ໝາກ ໂອ້ ອະໄລທຳໄມ ແລ້ວພວກເຮົາໄປເບິ່ງພ້ອມໆກັນເລີຍທຸກຄົນ ໄປກັນເລີຍ ເບິ່ງເບິ່ງອັນນັ້ນເຂົາຂາຍເຫັດ ເຫັດນາງຟ້າເນາະ ບໍ່ເรียกວ່າຊິເອີ້ນງ່າຍໆມັນເຫັດເຟືອງເນາະ ນີ້ດູດູດູທຸກຄົນ ນີ້ດູดิครับทุกคน คนโคตรหลายเนาะมื้อนี้นะ นี่แหละเนาะทุกคน ของกินแบบธรรมชาติเขาเอามาขายในมื้อนี้เนาะ อืมหมากปีหมากฟด มะขามมันเขาก็มาขาย ซึ่งได้มาจากธรรมชาติหมดนี่นะจุดนี้นะอาหารจุดนี้นะ คนโคตรหลายเนาะทุกคนในมื้อนี้นะ บ่ว่าสิแม่นนักเรียนบ่แม่นพ่อแม่ประชาชนเฮาไผก็มาซื้อเครื่องในตลาดนัดนี้หมดในอ่ามื้อวันที่สิบแปดนี่เนาะ อ่า ในวันที่สิบแปดของแต่ละเดือนเขาสิมาตั้งตลาดนัดอยู่ที่บ้านเฮาเนาะ อยู่ที่จุดสุมเนาะบ่แม่นบ้านของพ่อกระดูก อยู่ที่จุดสุมบ้านสามสร้างนี่เนาะ เอาละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้พ่อกระดูกก็ขอลาทุกคนไปเพียงแต่ส่ำนี้เนาะ เอาถ้าพ่อแม่ท่านใดยังมีคำคิดคำเห็นแนวใดกับอ่า คลิปของพ่อกระดูกนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านลุ่มนี้ได้เลยเด้อทุกคน สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้พ่อกระดูกขอลาทุกคนไปเพียงแต่ส่ำนี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย